ผลกระทบของคนรวยให้กับชาวบ้านที่เข้าไปหาเก็บของเก่าเพื่อมาประกอบอาชีพขายนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านแล้วผมคิดว่า บ่อขยะนี้มันก็ยังไม่
ถ้าผมยังไม่เกษียณนะครับ ผมว่าทุกหมู่บ้านผมไม่ให้เขาประชุมจริงๆเรื่อง
เราก็
นะครับ ครับนายเชิญ
ศึกษาข้อมูล ผลดีผลเสียและคำนวณการคุ้มค่าของเราแล้วนะครับ ว่าโครงการนี้ควรมีในหมู่บ้านเราหรือไม่ บรรยากาศ มันจะเป็นการสะสมสารเคมีสะสมควันสะสมสิ่งปฏิกูลข้างบนอากาศนะครับพอถึงเมฆฝนหน้าหรือจะมีการลงพื้นที่วิจัย เราจะได้รู้ถึงข้อมูลทราบถึงข้อมูลเข้าถึง Data นะครับ ก็
จังหวัดอื่นเขาไม่เอาไฟ ขยะไฟฟ้าเข้ามาจังหวัดทำไมเขาถึงอยู่ได้ แล้วของเราไม่มีจะอยู่ไม่ได้เลยไอ้ตรงนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ
ทางกำนันทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับในทางอบต ทางอบตก็ ทางมหาลัยสารคามก็พูดแต่เรื่องดีนะครับ ก็ผ่านประชาคมทางอบตเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อเกิดโรงงานแล้วมันเป็นโรงงานเกิดจากการ เผาไหม้ของขยะ มันย่อมมีมลพิษอยู่แล้วล่ะครับ คือมลพิษมันนี้มันคือมันใกล้ทางน้ำประปา ใกล้ลำคลองคลองที่ส่งไปที่น้ำประปาประจำตำบลคูขาดนะครับ แล้วเกรงว่ามันจะส่งมลพิษทางน้ำไปถึงน้ำประปาที่เราใช้ดื่มใช้อาบทุกวันแล้วก็
คือน้ำประปาตัวนี้นะครับว่าน้ำประปาตัวนี้ที่บึงคูขาดเนี่ยมันจะมีใช้อยู่หลายหมู่บ้าน นะครับถ้าเป็น9 ปี 20 ปีขึ้นไปนี่ผมว่าในบึงคูขาดน้ำคูขาดประปาคูขาดจะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าประปาคูขาดจะเป็นที่ต่ำ น้ำที่สูงก็ต้องไหลลงที่ต่ำน้ำที่ออกจาก ขยะที่ชะล้างลงมาเนี่ยมันจะไหลไปสู่ ไร่นาของพี่น้องประชาชนที่ทำนาอยู่ข้างๆหรือ ก่อนจะลงบึงคูขาดเนี่ยจะต้องผ่านนาผ่านไร่อีกหลายๆไร่อีกร้อยไร่ นะครับ แล้วข้าวพี่น้องที่ทำนานะครับถ้าจะไปขายไปอะไรเนี่ยผมว่าเนี่ยมันต้องเกิดปัญหาการราคา นะครับ
ปนเปื้อนสารพิษ
เพราะว่ามันเปื้อนสารพิษ นะครับ เพราะว่าสารพิษก็มาจาก น้ำที่ออกมาจากขยะไหลมาจากขยะนะครับ ครับนี่แหละถือว่า ทางที่พวกผมได้มานะครับ ได้มาคุยกันจริง ๆ แล้วส่วนดีก็มีนะครับ แต่มันดีน้อย
ได้ไม่คุ้มเสียพูดง่ายๆเลยครับ
มัน เพราะผมก็เคยคุยกับท่านอีกหลายคนที่เคยประสบการณ์ อย่างลูกสาวผมนี่เขาก็เรียนมาทางนี้โดยตรงเขาก็บอกว่าอย่าห้าม มันไม่ได้ เพราะว่าถ้าปี2 ปีก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าหลายปีขึ้นมาเนี่ยก็ปี20 ปี25 ปีนี่ถามว่า25 ปีนี่ มันนานหรือไม่นาน นะครับ ตอนนี้ผมก็อายุ65แล้ว ถ้าอยู่อีก50 ปีนี่ก็คงไม่อยู่ถึง50 ปีหรอกครับ แต่ว่าลูกหลานที่เกิดมารุ่นหลังเนี่ยเขาจะไปอยู่ยังไง จะอยู่ยังไงกินยังไง ประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นยังไงนะครับ ครับ นี่แหละครับสาเหตุ